ต่อที่จังหวัดต่อไปนะครับนะฮะจังหวัดที่เจ็ดครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ในส่วนของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองลีนะครับอำเภอลำสนธินะครับผู้นำเสนอนะครับจะเป็นคุณสมชัย จูเกี้ยงนะครับอ่า
สมหมาย สมหมาย
ขออภัยครับอ่าคุณสมหมายจูเกี้ยงนะครับประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสมหมายจูเกี้ยงนะครับเป็นประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองรี อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับมารับตำแหน่งประธาน กองทุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับโดยมีตำแหน่งในชุมชนเป็นผู้นำอาสาพัฒนาบ้านเกิดจังหวัดลพบุรีนะครับ กองทุนของเรามีคณะกรรมการจำนวน สิบเจ็ด คนนะครับเป็นผู้นำทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้านในตำบลหนองรี แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นคณะผู้บริหารอบต.หนองรีนะครับสามท่านนะครับก็จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีแล้วก็ท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีท่านผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมของอบต.หนองรีนะครับก็เดี๋ยวจะมี ในส่วนของคลิปนะครับ ประมาณสี่นาทีนะครับนำเสนอเรื่องราวแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะมีในเรื่องของการสรุปตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับก็ขอขอเชิญในส่วนของฝ่ายโสตนะครับ เปิดคลิปให้หน่อยครับ
ความเป็นมาของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองรีเริ่มต้นจากการก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลงหุ้นเป็นกลุ่มผลิตอาหารโคนมเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกที่เลี้ยงโคนมของหมู่หกหมู่ห้าตำบลหนองรีโดยมีนายประเสริมทองสำริดเป็นประธานกลุ่มในขณะนั้นต่อมากลุ่มผลิตอาหารโคนมได้ของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อเพิ่มการลงทุนมีผลประกอบการที่ดีมีกำไรปันหุ้นให้กับสมาชิกทุกปีจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองรีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตอาหารโคนมได้เข้าเป็นสมาชิกกองทุนครั้งแรกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน มีการขยายการรับสมาชิกกองทุนครบทั้ง สิบสาม หมู่บ้านในตำบลหนองรีได้รับการจดทะเบียนรับรองเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนจากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการสวัสดิการแห่งชาติและได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีมาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองทุนมีนโยบายเชิงรุกมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนและกลุ่มคนวัยทำงานเพื่อลดอัตราความเสี่ยงจากสมาชิกเดิมที่สูงวัยมีอัตราการจ่ายสวัสดิการสูงขึ้นโดยเน้นเพิ่มสวัสดิการด้านการศึกษาให้กับเยาวชนมีทุนการศึกษาและเพิ่มสวัสดิการกลุ่มวัยทำงานด้านการคลอดบุตรค่านอนโรงพยาบาลทำให้ผู้ปกครองเยาวชนคนวัยทำงานมาสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นเกินหนึ่งร้อยคนต่อปีติดต่อกันสามปีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสมาชิกเพิ่มเกิน สองร้อย คนปัจจุบันมีสมาชิกรวม หนึ่ง พันสี่ร้อยหกสิบแปด คน จากการเพิ่มสมาชิกอย่างต่อเนื่องของกองทุน มีการนำเสนอกิจกรรมกองทุนผ่านสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ทำให้คนในตำบลหนองรีรู้จักกองทุนมากขึ้น และเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น โดยผ่านการประชาสัมพันธ์หลายด้าน เช่น การกล่าวรายงานการมอบเงินในพิธีฌาปนกิจศพของสมาชิกที่เสียชีวิต เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม นำพวงหรีดเพื่อแสดงความไว้อาลัย จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ในบริเวณงาน ลงพื้นที่มอบทุนการศึกษา ลงพื้นที่มอบเงินรับขวัญบุตรของสมาชิก รับช่วยเหลือด้านงานเอกสารให้กับประชาชนที่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐ และมีการลงประชาสัมพันธ์ผ่านเพจกองทุน และเพจข่าวลำสนธิอยู่เป็นระยะทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีเริ่มให้ความสำคัญ และสนับสนุนงบประมาณในการจัดสวัสดิการ ผลงานของกองทุนในปีที่ผ่านมานอกจากการจัดสวัสดิการ สิบเอ็ด ด้านให้กับสมาชิกแล้ว ยังมีการจัดเตรียมสถานที่สาธารณะ เพื่อสร้างอาชีพให้กับสมาชิกและคนในชุมชน หลังการระบาดของโควิดสิ้นสุดลง ซึ่งสมาชิกและคนในชุมชนที่มีปัญหาเรื่องการขาดรายได้ไม่มีงานทำ กองทุนจึงร่วมกับโรงเรียนอนุบาลลำสนธิใช้พื้นที่จำนวน สิบสาม ไร่ เพื่อสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ สมุนไพร ตลาดค้าปลีกส่งสินค้าเกษตร สินค้าภูมิปัญญา เป็นสถานที่พักผ่อนท่อง
สีไม่ใช่อะไรเนี่ยสีมาสาด
ธรรมชาติ เป็นพักแห่งใหม่ของอำเภอลำสนธิ และเป็นที่ตั้งสำนักงานกองทุน เพื่อให้บริการสมาชิกที่มีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติ และสิ่งที่กองทุนเข้าไปมีบทบาทสำคัญ คือการร่วมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต้านโควิด ภาคประชาชน อำเภอลำสนธิ ร่วมกับสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี และหน่วยงานในพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ผู้ป่วย ผู้กักตัว ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงปัจจุบัน โดยเริ่มต้นจากการสนับสนุนเจลล้างมือ หน้ากากอนามัย ถุงยังชีพ จัดชุดทีมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ตำบลหนองรี เป็นศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิดสื่อออนไลน์ท้องถิ่น รับแจ้งการช่วยเหลือประสานงาน การขอกลับมารักษาโควิดตามภูมิลำเนา มีรถรับส่งผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล วิ่งรับส่งผู้รักษาหายกลับบ้านในเขตพื้นที่อำเภอลำสนธิ เป็นศูนย์รับบริจาคสิ่งของอาหารน้ำดื่มให้กับศูนย์พักคอยทุกจุดใน
ฝนตก เปียกฝนตกอ่ะ
ลำสนธิ เปิดโรงครัว อาหารในนามภาคประชาชนร่วมกับเพจข่าวลำสนธิช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดผู้ป่วยผู้กักตัวในช่วงที่มีการระบาดหนักเมื่อเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาจนทำให้ศูนย์พักคอยทุกจุดไม่มีผู้ป่วย โดยการบริหารกิจการกองทุนภายใต้สถานการณ์การระบาดโควิดอย่างรอบด้านทำให้ประชาชนให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนเพิ่มมากขึ้นเพราะประชาชนได้รับการใส่ใจจากกองทุนวันละบาทอย่างต่อเนื่องสร้างรอยยิ้มในชุมชนได้อย่างแท้จริง วันละบาทใส่ใจในคุณภาพชีวิตชุมชน เราดูแลทุกช่วงชีวิตของชุมชน
นะครับสำหรับ ที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็น กิจกรรมนะครับของตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับในเรื่องของการทำงานเพื่อสร้างความ มั่นใจนะครับให้กับคนในชุมชนว่ากองทุนสวัสดิการเนี่ย มีการใส่ใจที่ดีแล้วก็เข้าถึงได้จับต้องได้นะครับ นะครับสำหรับในส่วนของกองทุนนะครับถึงแม้จะเป็นการดำเนินการในพื้นที่ ที่เป็นไปด้วยดีคณะกรรมการมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้เพิ่มคณะทำงานคนรุ่นใหม่เข้ามากองทุนก็ยังมีข้ออ่อนนะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญนะครับของผู้นำชุมชนส่วนใหญ่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก กองทุน นั่นหมายถึงความเชื่อมั่นที่จะมีกับประชาชนในชุมชนทำให้ชาวบ้านเข้าถึงสวัสดิการของชุมชนขั้นพื้นฐาน แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันสร้างความสามัคคีแล้วก็ความเข้มแข็งในชุมชนโดยปัจจุบันจำนวนสมาชิกของกองทุนนะครับมีเพียง สิบเก้าจุดสอง สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของตำบลหนองรีนะครับมีประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน นะครับทั้งนี้กองทุนนะครับดำเนินการมาแล้ว สิบสาม ปีเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ นโยบายกองทุนนะครับจากนี้ไป การสร้างสวัสดิการ สิบเอ็ด ด้านก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นให้กับสมาชิกนะครับทุกช่วงชีวิตของสมาชิกนะครับตั้งแต่ครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน เพื่อเพิ่มศักยภาพของกองทุนให้มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีความยั่งยืนเป็นที่พึ่งของชุมชนอย่างแท้จริงครับของตำบลหนองรีนะครับในนามตัวแทนของ จังหวัดลพบุรีนะครับก็คงมีรายงานสรุปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับอ่าขอบคุณทางคุณสมหมายนะครับนะฮะอันนี้เราจะเห็นในส่วนของ จุดดีๆจุดเด่นๆนะครับนะฮะในส่วนของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองรีนะครับนะที่อ่าจะมีช่วงหนึ่งนะครับถ้าพวกเราได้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 รับชมกันนะครับนะฮะที่ทางกองทุนนะครับนะฮะมีเข้าใจว่ามีแผนในการรับสมาชิกนะครับที่อาจจะมุ่งเป้าไปที่เด็กและและเยาวชนนะครับอันนี้ผมผมอาจจะขอแลกเปลี่ยนนิดนึงครับทำไมเราถึง มีจุดหมายจุดมุ่งประสงค์ตัวแผนที่เราจะรับในส่วนของเด็กและเยาวชนมากขึ้นครับอันนี้อาจจะแลกเปลี่ยนเพื่อเป็น
คือ ครับ
ความรู้ครับนะครับ
ก็คือเราเนี่ยในส่วนของที่มารับตำแหน่งนะครับมีการจ่ายอัตราการตายเนี่ยแปดปีขึ้นไปเนี่ย สองหมื่น บาท นะครับแล้วก็คนที่ทำ เมื่อตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่สิบสามเนี่ยตอนนี้เข้าสู่สูงวัยอัตราการตายเนี่ยของปีที่ผ่านมาเนี่ยครับสิบเก้าคนแล้วก็ปีนี้ตายทั้งหมดยี่สิบกว่าคนเราต้องจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเนี่ยไปประมาณเกือบ สามแสน กว่าบาท นะครับแต่เรามาคิดว่าถ้าในกรณีที่เราลดเราเราก็ยังรับผู้สูงอายุอยู่แต่เราจะทำอย่างไรให้อัตราการเสี่ยงความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยน้อยลงเราก็ได้เพิ่มในส่วนของ ทุนการศึกษาเข้าไปปีหนึ่งเราจ่ายแค่ห้าร้อยบาทต่อคนแต่เราได้สมาชิก เท่ากันแล้วก็มีการมีการเสียชีวิตอัตราการเสียชีวิตเนี่ยน้อยลงแล้วก็คนคลอดบุตร
ครับ
คนคลอดบุตรวัยกลางคนวัยทำงานเนี่ยอัตราการเสียชีวิตการนอนโรงพยาบาลเนี่ยน้อยลง แต่เราอ่ะเน้นในเรื่องของการลงพื้นที่เพื่อเอาใจใส่สมาชิก เพื่อให้เขารู้สึกว่าสามร้อยหกสิบห้าบาทของเราเนี่ย มีความหมายอาจจะน้อยแต่มันสามารถที่จะทำให้ไม่ว่าจะประธานคณะกรรมการเนี่ย มีความอุ่นใจเวลาเราไปเราก็สามารถที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการใส่ใจเขาทุกมิติตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่คลอดบุตรยันตายเลย
ครับ
นะครับตั้งแต่ครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนเนี่ย ตัวตัวคณะทำงานเองตัวประธานเองต้องดูแลใส่ใจเขาเขาถึงจะมองว่าสามร้อยหกสิบห้าบาทเนี่ยมีค่าแล้วเขาถึงจะสนใจแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ
อืม
ความใส่ใจของผู้นำนะครับมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาสมัครกับเราเพราะฉะนั้น ส่วนที่ถามเมื่อกี้นะครับเรื่องของเยาวชนเนี่ยผมมองว่ามันแก้ปัญหาแล้วมันจบ มีส่วนรู้เห็นมันดีเขาก็อาจจะมาช่วยเราในอนาคตเพราะว่าผมเองก็ห้าสิบแล้ว นะครับต่อไปคนรุ่นใหม่จะต้องมีเข้ามาแล้วตอนนี้ผมเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาห้าคนเดินลงพื้นที่เจ็ดสิบแปดสิบลงพื้นที่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องใช้คนรุ่นใหม่ครับผมครับ
อืมครับผมเราเราก็มีการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์สถานการณ์ในอนาคตนะครับนะฮะแล้วก็นำตัวผลการวิเคราะห์นั้นเนี่ยครับมามาวางแผนในการที่จะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะครับนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับนะฮะจะเป็นเรื่องของ อ่าการไปส่งเสริมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนะฮะหรือว่าแหล่งเรียนรู้ในเชิงเกษตรนะครับผ่านตลาดน้ำดินแดนปรางนางผมหอม
บ้างผมหอมใช่ครับใช่
นะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่กองทุนสวัสดิการเราได้มีโอกาสในการเข้าไปขับเคลื่อน ในส่วนนี้นะครับนะฮะหนึ่งในแผนในการรองรับนะครับนะฮะในเรื่องของด้านเศรษฐกิจและทุนชุมชนให้กับคนในตำบลหากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับกองทุนสวัสดิการชุมชนก็จะไปพัฒนานะครับในส่วนนี้ต่อไปนะครับนะฮะต้องขอขอบคุณทางคุณสมหมายจูเกี้ยงมากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับนะฮะทำได้ดีมากเลยนะครับอาจจะขออนุญาตนะครับนำไปสื่อสารในในเพจของพอชหรือว่าช่องทางของพอชนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผมได้ครับยินดียินดีมากเลยครับครับครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับผมอ่าผมขออนุญาตไปที่จังหวัดที่แปดนะครับนะฮะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จะเป็นในส่วนของกองบุญสัจจะ
มา ได้เห็นเรื่องราวของสวัสดิการแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนของพวกเราด้วยในช่วงปี ห้าสามห้าสี่ นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ขับเคลื่อนด้วยนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะขอคารวะทุกคนค่ะที่ได้ตั้งใจแล้วก็ได้ริเริ่มสิ่งดีๆนะคะโดยกระบวนการของชุมชนแล้วก็พัฒนาขับเคลื่อนมา เรียนรู้กันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เมื่อเช้าได้ฟังว่าก้าวต่อไปของพวกเราเนี่ยก็จะเดินหน้าโดยได้ยึดหลักเหมือนเดิมก็คือของการพึ่งพาตนเองจัดการตนเองนะคะแล้วก็ทำยังไงจะให้ กองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยเป็นสวัสดิการทางเลือกนะคะแล้วก็เป็นแกนหลักของชุมชนนะคะก็อันนี้ก็ขอชื่นชมเมื่อสักครู่ดิฉันได้มีโอกาสฟังข้อเสนอ หลายๆเรื่องโดยเฉพาะข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตามต่างๆในส่วนที่ที่จะมีโอกาสอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกองทุนสวัสดิการ ของจังหวัดนะคะที่ผ่านของกระทรวงพมหรือว่าพมจ.แต่ละแห่งเนี่ยค่ะดิฉันก็เดี๋ยววันนี้เข้าใจว่าตัวแทนของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คงฟังอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะไปช่วยกันติดตามส่วนใดที่จะช่วยทำงานร่วมกันได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องเชื่อมโยงทุนนะคะในส่วนนี้ที่ทำงานโดยเฉพาะในช่วงโควิดนะคะก็เห็นบทบาทของเราในหลายๆที่นะคะ แล้วก็ที่ ที่มีจังหวัดที่เข้มแข็งเหมือนบอกว่าได้ไปเชื่อมกับอบจ.เชื่อมกับท้องถิ่นนะคะเรื่องเชื่อมของหน่วยงานเนี่ยเราก็จะเป็นเครือข่ายร่วมกัน
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวสวัสดิการชุมชนทุกท่านนะครับวันนี้จริงๆก็ไม่ได้มีคิวนะครับพอดีท่านอาจารย์ผ่องศรี บอกว่ามีการจัดสมัชชาในส่วนของภาคกลางภาคตะวันตก ถ้าผมมีเวลาสักนิดก็อยากให้เข้ามาทักทายนะครับผมก็คงไม่รบกวน เวลาของพวกเรามากจริงได้ไปร่วมเวทีของสมัชชา ภาคใต้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็จะไปร่วมในส่วนของกทมนะครับ สิ่งแรกก็คือขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่ทำงานที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่ามีความสำคัญมากในการช่วย ให้พี่น้องประชาชนของเราในทุกพื้นที่เนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจ นะครับให้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ขอแสดงความชื่นชมนะครับกับการเติบโต ของหลายๆกองทุนผมดูจากตัวเลข สมาชิกก็ดีตัวเลขจากเงินทุน รวมไปจนถึงสวัสดิการที่ได้มีการจ่ายออกไปนะครับก็ได้เห็นว่ามีความเติบโตมาโดยลำดับ รวมไปถึงการเติบโตของตัวเครือข่ายด้วยนะครับก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าอยากให้พวกเรามีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ทั้งหมดนี้มันสอดคล้อง กับความต้องการของสังคมและก็ความต้องการในอนาคต วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ายิ่งตอกย้ำให้เห็น นะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะมีมาตรการนโยบายอะไรจากส่วนกลางก็ตามเนี่ย แต่ว่าถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพแก้ปัญหาได้รวดเร็วตรงจุดเนี่ย ในที่สุดหนีไม่พ้นที่ต้องพึ่งพาเครือข่ายของพวกเรา ความคล่องตัวความยืดหยุ่น และก็การที่ สามารถกระจายอำนาจลงมาได้เนี่ย ทำให้ผมทราบนะครับว่าหลายกองทุนก็มีบทบาทในการช่วยเหลือพี่น้องในยามวิกฤตนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หน้ากากอนามัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยางชีพสำหรับผู้ที่ต้องกักตัว และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ และผมมั่นใจด้วยว่าถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ย กระแสของการผลักดันให้เกิดระบบสวัสดิการของชาติจะมีอย่างชัดเจนมากขึ้นเนี่ย แต่ในที่สุดก็ต้องการอาศัยการเติมเต็ม จากการทำงานในระดับชุมชน นะครับมีงานหลายเรื่องซึ่งผมเห็นหลายกองทุนของพวกเราไปทำเนี่ย ผมคิดไม่ออกหรอกครับว่าถ้าจะต้องทำจากส่วนกลางหรือทำจาก ระบบที่เป็นระดับชาติเนี่ยมันจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่ผมหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับว่างานที่เราทำนั้นนับวันจะยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในอนาคต ตอนที่ผมเริ่มเรื่องนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ก็ด้วยความตระหนักในข้อจำกัดว่ายังไม่สามารถทำกฎหมายได้ นะครับก็จึงได้เริ่มต้น ในการจัดงบประมาณเอาไว้จริงๆก็ล่วงหน้าไว้จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้นะครับโดยประมาณ ด้วยความหวังว่าเมื่อเวลาครบ สามปีแล้วเนี่ย ทุกคนนะฮะไม่ว่าใครก็ตามมาเป็นรัฐบาลเนี่ยจะสานต่องานนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ด้วยความหวังว่าพอผ่านไปสามปีเราพอเห็นกลไกการทำงานเก็บเกี่ยวบทเรียนต่างๆแล้วเนี่ย จะสามารถทำให้ทุกอย่างมันเป็นระบบโดยมีกฎหมายรองรับนะครับให้ทั้งรัฐบาลให้ทั้งท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาสมทบ อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมาคอคอยลุ้นว่าปีนี้จะได้งบประมาณเท่าไหร่อย่างไรนะฮะแต่ผมก็ทราบนะครับว่าในที่สุด งานนี้ก็ไม่ได้รับการสานต่ออย่างจริงจังเท่าที่ควรนะครับก็ต้องพูดตรงไปตรงมา แล้วก็มีหนำซ้ำทำไปทำมาก็มีการไปตีความ นะครับเช่น บอกว่าการสมทบเงินเนี่ยให้สมาชิกคนหนึ่งเนี่ยสามปีแรกเท่านั้น นะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เจตนาตอนที่พวกเราเริ่มต้นทำกันเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ผมทราบดีนะฮะว่าเป็นอุปสรรค ทราบด้วยว่าจริงๆแล้วเราก็อยากให้ท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทในการสมทบ แล้วก็งบประมาณจากส่วนกลางที่มีความแน่นอนแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยังมีแรงผลักดันในเรื่องของกฎหมายแต่ว่านั่นแหละครับก็น่าเสียดายอีกว่ากฎหมายเนี่ยเมื่อเสนอโดยใครก็ตามถ้าเป็นกฎหมายการเงินเนี่ย ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรี ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนายกรัฐมนตรีก็จะฟัง ส่วนราชการต่างๆว่ามันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งผมก็ต้องย้ำนะครับว่า งานหนึ่งที่พวกเราก็ต้องทำต่อไปเมื่อสักครู่ก็มีข้อเสนออยู่ ก็คือว่าทำอย่างไรเราจะสามารถ ทำให้สังคมโดยรวมเห็นคุณค่าของงานตรงนี้มากยิ่งขึ้นชัดเจนขึ้นเพื่อเป็นแรงผลักดันนะครับในการที่ในที่สุดเราจะได้กฎหมายมาแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้ จริงๆแล้วยังมี ความริเริ่มอื่นๆซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับระยะหลังภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนสมทบมากขึ้น นะฮะผมก็ทราบแนวคิดพวกเรานะครับสนับสนุนด้วยซ้ำว่าเอถ้าเป็นไปได้ทำไมรัฐไม่ ให้แรงจูงใจทางภาษี สำหรับหน่วยงานเอกชนที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ย ยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษาและก็ยินดีที่จะช่วยผลักดันเท่าที่ทำได้ต่อไปนะครับโดยที่ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาอุปสรรคบางเรื่องเมื่อกี้ก็มีการพูดขึ้นมานะฮะเรื่องบอร์ดพอช นะก็มีคนมา ขอให้ผมช่วยติดตามได้ติดตามแล้วนะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นเกี่ยวกับข้อโต้แย้งบุคคลหนึ่งที่ได้รับการเสนอชื่อ ก็อยู่ใน วาระที่ครม.คงต้องไปพิจารณาตัดสิน นะครับซึ่งก็หมายถึงว่าเท่าที่ผมทราบก็ควรจะมีการนำเสนอครม.โดยให้ได้รับทราบข้อมูลทุกแง่มุมนะครับเพื่อมีการตัดสินใจต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ติดตามแล้วก็ได้รับข้อมูลมาอย่างนี้นะครับทีนี้ อีกประการหนึ่งเนี่ยผมก็พยายามติดตามอย่างที่ว่าว่าทำไมรัฐบาลทำไมการจัดสรรงบประมาณอะไรต่างๆมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีข้ออ้างนะครับ มีข้ออ้างว่าระบบการจัดการกองทุนอะไรต่างๆยังไม่สู้เรียบร้อยนักในหลายพื้นที่อันนี้ผมก็เข้าใจได้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นปัญหาคล้ายๆกับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเผชิญมาโดยตลอด ว่าเวลาที่มีการพูดถึงการกระจายอำนาจมากขึ้นก็มักจะถูกโต้แย้งว่ามีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายเงินบ้างเรื่องอะไรบ้างซึ่งเป็นเรื่องที่ หนึ่งในฝ่ายของเราเองก็คงต้องช่วยกันดูแลปรับปรุงนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่มีข้อเสนอเมื่อสักครู่หลายเรื่องเนี่ยผมอยากจะ ขมวดว่าถ้าเรา สามารถแบ่งปันข้อมูลกันมากขึ้น นะครับแต่ละกองทุนก็จะมี ประสบการณ์การบริหารจัดการกองทุนของตัวเองทั้งที่เป็นความสำเร็จทั้งที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือแม้กระทั่งความผิดพลาดล้มเหลวซึ่งเป็นปกตินะครับว่าเกิดขึ้นได้เนี่ย เราก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้าเรามีการประสานงานมีเวทีแบบวันนี้ นะครับเพื่อช่วย ให้เราสามารถปรับปรุงมาตรฐานยกระดับหลายสิ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเป็นคำตอบแล้วก็ไปสร้างความมั่นใจให้กับหน่วยงานที่จะต้องมาสนับสนุนเรานะครับผมจึงมี ข้อเสนอนะครับว่าในระยะเบื้องต้นเนี่ย การทำเรื่องเหล่านี้คงจะต้องทำเข้มข้นมากขึ้นเมื่อกี้อาจารย์ผ่องศรีก็ได้พูดนะครับเรื่องการประสานกับเครือข่ายอื่นที่ทำงานด้านสวัสดิการความจริงมันมีเครือข่ายที่ทำงานคาบเกี่ยวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสวัสดิการผมยกตัวอย่างเช่นผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยองค์กรสวัสดิการชุมชนเนี่ยต้องมีบทบาทในการดูแล ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงในชุมชนของเรามากขึ้น นะครับอันนี้ก็มีเครือข่ายของอสมเครือข่ายของรพสตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดึงมาเป็นแนวร่วมขยายเครือข่ายตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือว่าถ้าสามารถปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ถูกต่อว่าต่อขานว่าเป็นจุดอ่อนได้นะครับมันก็จะมีพลังและผมก็หวังว่า สิ่งที่เคยพยายามเริ่มต้นไว้ก็คือมีกฎหมายทำเรื่องนี้ให้เป็นระบบนะครับเรามีความหลักประกันมั่นคงว่าจะได้รับการสมทบอย่างมีหลักมีเกณฑ์จากทั้งรัฐบาลและท้องถิ่น นะครับรวมไปจนถึงการเริ่มวางมาตรฐาน ที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับว่ากองทุนของเรานั้นจะช่วยพี่น้องอย่างไรได้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่ามันก็จะเดินต่อได้นะครับผมก็ยินดีนะครับว่าจะสนับสนุนเท่าที่ทำได้กับงานของพวกเราทุกคนและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับ